สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 13 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 9 กับ 2 70 72 76 79 เราเอาตรงใกล้ๆตรงนี้นะ 00 02 04 06 07 09 นะคะ 970 420 179 704 ต่อไปเฉพาะกิจ1กับ4 3กับ6 10 13 14 16 17 19 นะ 40 41 42 43 47 49 149 246 360 แล้วก็640 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 640 642 เนอะ137 139 นะคะ หรือจะ791 793 เนาะ ทั้งสองแนวทางนี้นะ อย่าลืมลาวเฉพาะกิจกับลาว VIP เด้อสามัคคีกับสามัคคีวีนะ โชคดีกันทุกคนค่ะ เมื่อคืนนี้สามัคคีกับ VIP มาแนวทางเดียวกันเด้อ เฉพาะกิจกับไอ้สามัคคีวี สามัคคีกับ VIP สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ